เทวดาในพระพุทธศาสนาหมายถึงสภาพจิตที่อยู่ในฐานะเช่นนั้น หรือ หากว่ามีเทวดาใดอื่นดังที่กล่าวว่ารุกขเทวดาและเทวดาบนสวรรค์ เช่นในบทสวดอิมินา อะไรอย่างนั้น เรื่องคำว่าเทวดานี่ มันหลายความหมายนัก ไม่มีเวลาพอที่จะพูดกันให้หมดได้ เมื่อพระพุทธเจ้าถูกถามว่าเทวดามีไหม ในพระไตรปิฎก มีมีเขียนถึงเรื่องนี้แหละเป็นพุทธภาษิตตอบว่า เขาพูดกันเกลือไปหมดแล้ว ท่านตอบแต่เพียงแค่นี้หมายความว่าท่านท่านไม่ตอบว่ามีหรือไม่มี เขาพูดกันเกลือไปหมดแล้วก็หมายความว่า ประชาชนในยุคนั้นในประเทศอินเดียนั้นจะถือศาสนาพราหมณ์ ถือศาสนาอะไรอื่นมาก่อนนะเขามีเทวดากันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เป็นฉบับตายตัวไปแล้ว พระพุทธเจ้าท่านไม่ไปเสียเวลาพูดเรื่องนี้ แต่ท่านผสมรอยว่า ถ้าใครอยากจะเป็นเทวดาตามความมุ่งหมายอย่างนั้นอย่างนั้นต้องทำทานอย่างนี้ทำศีลอย่างนี้ทำปฏิบัติดีอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่า ท่านอย่าไปยืนยันว่าพระพุทธเจ้าท่านท่านท่านทรงรับรองว่าเทวดามีอย่างนั้นอย่างนี้หรือเหมือนที่ภาพเขียนฝาผนังโบสถ์อย่างนั้นอย่างนี้ อย่าเอาไปป้ายให้พระพุทธเจ้า จะเป็นการทำลายพระพุทธเจ้าของตนเอง ที่เทวดาในความหมาย ที่เข้ากันได้กับพุทธศาสนานั่น ก็หมายถึงผู้ที่สมบูรณ์ด้วยหิริและโอตตัปปะ นี่เขาไม่เอาเทวดาในความหมายว่าเล่นไอ้ที่วะนี่เทวะนี่แปลว่าเล่นก็ได้แปลว่ารุ่งเรืองก็ได้ เทวดาในความหมายว่าเล่นนั่นแหละคือความหมายเดิมที่สมบูรณ์ด้วยกามารมณ์ แต่ถ้าความหมายว่ารุ่งเรืองแล้ว มันได้มันมันมันมีหลายหลายหลายความหมายรุ่งเรืองอยู่ด้วยทรัพย์สมบัติรุ่งเรืองอยู่ด้วยอำนาจวาสนาอย่างนั้นอย่างเป็นเทวดาสมมติทั้งนั้น เทวดาที่จริงหน่อยคือสมบูรณ์อยู่ด้วยหิริและโอตตัปปะ คือความรู้สึก ละอายและกลัวต่อสิ่งที่ควรละอายและควรกลัว เช่นเดี๋ยวนี้เราไม่ละอายต่อความเสื่อมเสียของศีลธรรมไม่กลัวต่อระบบจริยธรรมพังทลายนี่เราไม่กลัว เราไม่ช่วยกันแก้ไขเรื่องนี้เรียกว่าเราไม่มีหิริโอตตัปปะก็ได้ หรือเราอยู่มาจนขนาดนี้แล้วเรายังทำอะไรบางอย่างไม่ได้ควรละอายก็ไม่ละอายควรกลัวก็ไม่กลัวไม่กลัวอย่างนี้ ความหมายของหิริโอตตัปปะนี่มันหมายความถึงสิ่งที่เป็นมูลเหตุให้ ยกสถานะให้สูงขึ้นมาได้ ใครมีหิริโอตตัปปะแล้วก็เรียกว่าเป็นเทวดา จะเป็นผู้มีธรรมะอันขาวสะอาดอยู่เสมอนี่ บางทีจะใช้เรียกหมายถึงพระอรหันต์ก็มีเรียกว่าวิสุทธิเทวดาคือเทวดาอย่างยิ่งเทวดาเพราะความหมดจดแห่งกิเลสอย่างนี้ก็ยังมีเรียก ในบางคราวมีคำพูดบางคำเรียกพระพุทธเจ้าเป็นจอมเทวดาขึ้นมาก็มีทั้งหมายถึงจอมพระอรหันต์ นั้นถ้าผู้ถามหมายถึงเทวดาในความหมายอย่างที่เขียนไว้ตามผนังโบสถ์แล้วก็ ไม่ใช่อย่างเดียวกันนะ ส่วนคำว่ารุกขเทวดาเรื่องอะไรเป็นต้นนั่น มันก็เป็นเรื่องของพวกอื่น พระพุทธเจ้าท่านไม่อธิบายหรือไม่ปริปากถึงถึงคำถึงถึงถึงสิ่งนี้ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงแต่ก็ยังมีอย่างเดียวกันว่า ถ้าอยากจะปฏิบัติให้ถูกต่อรุกขเทวดาหรือต่อเทวดาแล้วก็ควรทำความ ทำการประพฤติทำทำการกระทำที่น่าดูหรือ ถูกต้องอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เสมอไป เพราะว่าท่านเอาใจคนที่เชื่อเทวดาอยู่ก่อนแล้ว ท่านไม่ไปขัดคอเขาเท่านั้นเอง แต่ถ้าคนแน่ให้รู้จักวิธี ที่จะปฏิบัติต่อเทวดา ถ้าใครจะปฏิบัติให้ถูกใจรุกขเทวดาก็ช่วย ไปรักษาป่าไม้ให้ดกให้สะอาดให้อะไรงั้นสิ นี่แล้วก็จะเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจแก่บ้านเมือง แล้วก็จะถูกใจรุกขเทวดา ที่ตัวเชื่อด้วย แล้วตนตนเองก็สบายใจด้วย อะไรก็ดีไปหมดเพราะเพราะว่า ปฏิบัติถูกต้องในลักษณะที่ไม่ต้องขัดคอกันเลย มันที่ไปขัดคอกันในเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง งมงายหรือเป็นเรื่องบ้าบอเหมือนกัน เราพยายามปรับกันให้ เต็มที่ที่จะไม่ให้มีอะไรขัดขวางกันเลย เพราะว่าคำทุกคำ มีความหมายที่ ดิ้นได้หลายอย่างหลายทาง แต่ถ้าเอาหลักธรรมะเข้ามาจับแล้ว ย่อมมีช่องทางที่จะประนีประนอมกันได้ทั้งนั้น